คลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนโหลดคลิปวิดีโอจาก TikTok โดยที่ไม่ติดลายน้ำเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ นิดเดียวก็ไม่ติดเลยนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของกัน GUNTAPAT อีกแล้วนะครับ ทุกคนครับ คลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนโหลดคลิปวิดีโอจาก TikTok โดยที่ไม่ติดลายน้ำเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ นิดเดียวก็ไม่ติดเลยนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆอยากรู้วิธีทำกันแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางช่องของเรา ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยครับทุกคน ไปเลย เชื่อว่าหลายๆคนนะครับ อยากจะเซฟวิดีโอจาก TikTok โดยที่ไม่อยากให้มันมีลายน้ำที่อยู่ข้างๆแบบนี้นะครับ คลิปนี้เราก็เลยมีวิธีสอนที่จะเซฟวิดีโอจาก TikTok ไม่ให้มีลายน้ำติดมาด้วยนะครับ จะไม่ติดมาเลยแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอแบบเรียวๆเลยนะครับ จะมีวิธีทำยังไงเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเข้า App Store หรือ Play Store นะครับ ให้เพื่อนๆไปโหลดแอปที่ชื่อว่า SaveTok มานะครับ แอปนี้เลยนะครับ มีทั้งในระบบ Android และในระบบ iOS นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปทำการติดตั้งแอปให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเข้าไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ปุ่มแชร์ปุ่มนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วทำการกดคัดลอกลิงก์ แล้วก็ให้เราออกจากแอป TikTok ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป SaveTok ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าไปครั้งแรกแอปจะถามว่าต้องการให้เข้าถึงรูปภาพของเราหรือไม่ จะถามแค่ครั้งแรกที่เราติดตั้งแอปเสร็จแล้วก็เข้าแอปมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดอนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพทั้งหมด แล้วก็มาเลือกว่าจะให้แอปแจ้งเตือนอะไรหรือไม่นะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ ต่อไปก็ให้เราทำการกด Save TikTok ตัวแอปก็จะทำการวางลิงก์จากที่เราคัดลอกจากแอป TikTok มาเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นให้เราติ๊กว่าเอาลายน้ำออกนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กคลิปวิดีโอที่เราจะดาวน์โหลดก็จะมีลายน้ำเหมือนเดิมนะครับ ให้เราทำการติ๊กว่าไม่เอาลายน้ำนะครับ เสร็จแล้วทำการกด Save Now ได้เลยครับ ตัวแอปก็จะทำการบันทึกวิดีโอลงในอัลบั้มรูปภาพในเครื่องของเรานะครับ ในการเซฟวิดีโอนี้ก็อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ เมื่อเราทำการเซฟเสร็จแล้วนะครับ แอป SaveTok ก็จะถามว่าต้องการเปิดแอป TikTok หรือไม่นะครับ เราก็ทำการกดยกเลิกไปได้เลยครับ แล้วเราก็ไปเข้าที่อัลบั้มรูปภาพในเครื่องของเรานะครับ แค่นี้เราก็จะได้คลิปวิดีโอจาก TikTok โดยที่ไม่มีลายน้ำติดมาแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่มีลายน้ำติดมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอแบบเรียวๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สามารถลองนำวิธีนี้ไปทำกันดูได้นะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย